จะไปสร้างบ้านให้มันทดแทนสมมติว่าบ้านเรามีสิบแปดหลังจะเอางบประมาณจากใครไปสร้างให้แทนมันสิบแปดหลังในที่ของมัน พี่น้องว่ามันชั่วมันโง่ไหมไอ้คนที่พูดเนี่ยคนที่มีอำนาจตัดสินใจน่ะมันไม่ใช่เงินมันมันเงินภาษีของประชาชน ถ้าถามว่าป้ายอมไหมป้าไม่ยอม ชาวบ้านก็คงจะไม่ยอมเหมือนป้าแหละป้าบอกแค่นั้นแหละอย่าปัญญาอ่อนกันนักเลยไอ้รัฐบาล ไอ้ไอ้ไอ้ทหารที่มีอำนาจหรือว่ากองทัพอ่ะที่ที่เป็น คนไทยหัวใจเขมรนะคะ คุณอย่าปัญญาอ่อนคุณมาดูก่อนประเทศไทยไม่ได้เจริญขนาดนั้นทุกคน ยังมีคนจนอีกเยอะ แต่ถ้าคุณจะตัดสินใจเอาเงินไปสร้างบ้านให้เขาหลังนึงก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าหกหมื่น เอาเงินตรงนั้นมาช่วยคนไทยได้ไหมคนที่เขาทุกข์ยากลำบากกว่าที่ฉันยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นคุณคุณกลับใจซะรัฐบาลว่าคุณไม่มีโอกาสได้สร้างให้มันหรอก ฉันจะพาถ้าไปแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปบ้านอนุทินพวกเราชายแดน ไปบ้านอนุทิน ไปบ้านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เขากระโดงเอาไว้ก่อนค่ะเขากระโดงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยลุงไม่ฉันบ้างก่อนฉันได้ที่ฉันคืนก่อน